พลังงาน พลังงานเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการดำเนินชีวิต เพื่อให้สามารถทำกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างคล่องแคล่วและมีพลัง ช่วยในกระบวนการเจริญเติบโตและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอภายในร่างกาย โดยที่คาร์โบไฮเดรตและไขมันเป็นแหล่งพลังงานหลักที่สำคัญ ที่ใช้สำหรับทำกิจกรรมต่างๆ เช่น การวิ่ง การเดิน การอาบน้ำ การทำอาหาร การตกแต่งบ้าน และอื่นๆ สำหรับโปรตีนนั้น จะนำไปใช้สำหรับการเจริญเติบโต และซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอภายในร่างกาย รวมทั้งเป็นแหล่งพลังงานสำรองในกรณีที่ร่างกายได้รับคาร์โบไฮเดรตและไขมันไม่เพียงพอ อย่างไรก็ตาม หากร่างกายนำโปรตีนไปใช้ เพื่อสร้างพลังงานทดแทนคาร์โบไฮเดรตและไขมันแล้ว ก็จะส่งผลกระทบต่อระบบการเจริญเติบโต และการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อร่างกายได้รับโปรตีนไม่เพียงพอ พลังงานของเซลล์ร่างกายและกล้ามเนื้อนั้น จะใช้กลูโคส กรดไขมัน กรดอะมิโนสำหรับผลิตพลังงาน แต่สำหรับระบบประสาทจะใช้เฉพาะกลูโคสเท่านั้น ในกระบวนการสร้างพลังงาน ร่างกายจะปลดปล่อยพลังงานความร้อนออกมาด้วย โดยทั่วไปแล้ว ร่างกายต้องการพลังงานประมาณวันละ 2,200 กิโลแคลอรี่ หากเปรียบเทียบความร้อนที่ปลดปล่อยออกมา จะเท่ากับหลอดไฟขนาด 100 วัตต์ แต่เหตุที่ร่างกายไม่ร้อนเหมือนหลอดไฟ เพราะร่างกายมีพื้นที่สำหรับระบายความร้อนมากกว่า อย่างไรก็ตาม หากร่างกายได้รับอาหารเป็นปริมาณมาก และไม่สามารถใช้พลังงานจนหมด พลังงานจะถูกเก็บสะสมไว้ในร่างกายในรูปของไขมัน ซึ่งส่งผลให้น้ำหนักเพิ่มขึ้น และทำให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพ เช่น ข้อต่อกระดูกอักเสบ มีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคความดันโลหิตสูง หรือโรคหัวใจ เป็นต้น Health Good Feel Good.